<laughs> เป็นเด็กๆนักเรียนญี่ปุ่นนะคะ เข้ามา เรียกว่าอะไร field trip มา ลงภาคสนามกัน เราจะเห็นภาพนี้บ่อยๆในญี่ปุ่นค่ะ ตอนนี้เราอยู่ย่าน โคจิ โจ ยิ หรือว่าโคจิโจยิ หรือว่าโคจิโจยินะคะ แถวนี้เนี่ยทุกตรอกทุกซอกซอยจะมีร้านเต็มไปหมดเลยค่ะ เราเริ่มจากร้านนี้เลย น่ารักอ่ะ ชอบเขาดีไซน์เขาวาง ของแค่นี้เองนะคะ แล้วร้านของเขาก็อยู่ตรงนี้เอง เป็นพวกเครื่องดื่ม แล้วก็มีอาหาร อยู่ตรงเนี้ย แล้วก็มี นี่เห็นไหมคะ นี่ร้านเขานี่ขายกระดุมนะคะ เห็นไหมคะ นี่ ร้านขายกระดุมค่ะ <laughs> ก็เป็นรูปกระดุมเลย แล้วเขาก็มีกระดุม ร้านเล็กๆค่ะ น่ารักเลยแหละ อุ้ยร้านนี้ สีน่ารักมากเลย สีแบบโอ้โห นี่ของจุ๊กจุ๊กจิ๊กจิ๊ก ถ้าบ้านเราก็คงจะเหมือนเป็นถนนคนเดิน แต่นี่เดินตลอดเลยค่ะ ไม่มีเทศกาลไหน นี่ขนาดวันหยุดนะคะ โอ้ อันนี้ก็น่ากินทีเดียวค่ะ นี่อาหารอิตาเลียน ซี่โครงหมู แล้วก็ตามมาด้วยของจุกจิกจุกจิกกุ๊กกิ๊ก เดี๋ยวเราจะพาไป เดินไปเรื่อยๆ เราจะเห็น ความหลากหลาย ของ ร้านค้าในญี่ปุ่น ในซอยต่างๆเนี่ยนะคะ คือสองข้างทางเนี่ย ไม่มีอะไรที่จะไม่ขาย เอางี้ก็แล้วกัน มีของขายตลอด แม้แต่ตรงนี้นะคะ ร้านดอกไม้เนี่ย มีพันไม้ด้วยค่ะ คนก็เดินเป็นส่วนใหญ่ ชอบชุดนี้อ่ะ สีเหลืองเนี่ย ดู ญี่ปุ่นจัง ตรงนี้เป็นร้านกระเป๋า มาซิตรงหอมๆนี่มีอะไรขาย เป็นคาเฟ่เล็กๆค่ะ เผื่อเป็นไอเดียนะคะ ใครจะทำร้านกาแฟ เป็นคาเฟ่เล็กๆ ดูสิคะ มีของขายโน่นนี่นั่น แล้วก็ดูเขาแต่ง สวยอ่ะ ตรงนี้เขาบอก slow made in Japan ก็คือนี่แหละ handmade นี่แหละค่ะ ตรงนี้ก็เห็นไหมคะ เขามีตกแต่ง ถนนเขาก็จะดูแลใกล้ๆร้าน Bistro Talk Back นี่ลงไปในใต้ดิน ก็ไม่เชิง ก็คือต่ำลงไปในกว่าพื้นถนนนะคะ ฝั่งนี้ล่ะ อันนี้เป็นร้านขายของ ตรงนี้เป็นกราฟฟิตี้ นี่เขาเพิ่งทำนะคะ เพิ่งทาคนเนี้ย เนี่ยเขาทาของเขาเองอยู่ตรงเนี้ยนะคะ เห็นเลอะๆไหมคะ แล้วก็ทาของเขาอย่างมีความสุขอยู่ตรงนี้ เขาก็บอกว่า เนี่ยมีหลายอย่างเลยแหละ เป็น local food นะคะ เป็นอาหารของคนญี่ปุ่น ท้องถิ่น เนี่ย เยอะเลย ชอบร้านแบบนี้ ชอบเลยค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้ยนี่อะไรเนี่ย ชอบอย่างนี้อ่ะ <laughs> ญี่ปุ่นจริงๆเลยนะคะเนี่ย ญี่ปุ่น ญี่ปุ่น คือคนพื้นที่เขาก็ทานกันแบบนี้ <laughs> ขนมญี่ปุ่น ดีค่ะ นี่ที่บอกว่าจะมาถึงกลางซอยเนี่ยนะคะ คือตรงนี้ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาเรียกอะไร คาเฟ่แมวนะ เข้าไปดู เข้าไปดู
Dun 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 dun. Dun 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 dun.